ไม่รอดรวบแล้ว โอลาฟ ผู้ต้องหาคดีหั่นร่าง ฮันปีเตอร์ นักธุรกิจเยอรมัน หนีไม่พ้นรวบแล้ว โอลาฟ ผู้ต้องหาคนสำคัญคดีอุ้มนายฮันปีเตอร์นักธุรกิจเยอรมันหลังหนีกบดานย่านอ่อนนุชเร่งนำตัวไปสอบสวน วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสิบหก คืบหน้าคดีอุ้มสังหารนายฮันปีเตอร์นักธุรกิจเยอรมันล่าสุดมีรายงานด่วนว่ารวบตัว นายโอลาฟ มาเฟียชาวเยอรมันซึ่งเป็นหนึ่งในสามผู้ต้องหาคนสำคัญที่ถูกออกหมายจับในคดีนี้โดยชุดคลี่คลายคดีตามไล่สะกดรอยตามรวบได้ที่ย่านอ่อนนุชเร่งนำตัวไป สถานีตำรวจภูธรหนองปรือเพื่อเค้นสอบหามูลเหตุฆาตกรรมนายฮันปีเตอร์นักธุรกิจชื่อดัง ทั้งนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบพบเบาะแสนายโอลาฟก่อนตามรวบได้ที่คลับแห่งหนึ่งย่านอ่อนนุชพัฒนาการ กรุงเทพขณะนี้กำลังนำตัวพบร่างนายฮันปีเตอร์นักธุรกิจเยอรมันอายุ หกสิบสอง ปีที่หายตัวไปอย่างปริศนาก่อนพบกลายเป็นร่างไร้วิญญาณถูกหั่นศพซุกตู้แช่ โดยบ้านเช่าหลังหนึ่งย่านซอยเขาน้อยตอนหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีที่สภ.หนองปรือ จังหวัดชลบุรี โดยทางศาลจังหวัดพัทยากมหาจายผู้ต้องหาในคดีนี้สามรายกรณีร่วมกันก่อเหตุอุ้มฆ่านายฮันปีเตอร์นักธุรกิจชาวเยอรมันในข้อหารวมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพโดยสามผู้ต้องหาที่โดนออกหมายจับคือ นายโอลาฟชาวเยอรมันผู้บงการและวางแผน เพื่อนชายนายโอลาฟเป็นคนไทยสัญชาติปากีสถานเห็นในวงจรปิดนั่งอยู่ท้ายรถกระบะสีดำกับตู้แช่ นางเพทรา เพทร นางนกต่อนายหน้าขายที่ดินที่รับเงินจ้างวัน แปดแสน บาทและเป็นคนที่อยู่กับนายฮันเป็นคนสุดท้าย ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสามรายนี้ได้ร่วมกันวางแผนอุ้มนายฮันปีเตอร์ ก่อนจะทำการข่มขู่บังคับทรมานให้บอกรหัสกดเงินผ่านและได้ขับรถตระเวนวนไปมากว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรทั่วเมืองพัทยาชลบุรีเพื่อยกย้ายเงินกว่า สามล้านบาทของนายฮันปีเตอร์ จากนั้นแก๊งงอลอได้ลงมือหั่นร่างนายฮันปีเตอร์ ยัดอำพรางในตู้แช่ทิ้งในบ้านเช่าบริเวณย่านบางละมุง ชลบุรี